ปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยา
ฮัลโหล เอ้ยอยู่วัดไหนอยู่วัด
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ
อยู่วัดบ้านโพ
สีเลนะสุขติยันติ
เออมีงาน
สีเล
งานอะไรงาน
นะโภคสัมป
งานอะไรวะงาน
ทา สีเล
อะไรเนี่ยใน
นะนิพพุติยันติ
บ้านไอ อะไรวะ
ตัสมา
งานอะไรกันไม่รู้
สีลังวิโส
ผมไม่รู้ผมเมา
ทะเย
ดีดด้วย ดีดด้วย แบ่งอะไรที่ไหน เออ ทำอะไรพี่ไฟทำอะไร
ก็ขอโอกาสพระเถรานุเถระ
ทำอะไร
เพื่อนอาจารย์สมิทุกรูปน้องสามเณร
ว้ายชักว่าวเหรอ ชักเป็นเปล่า
เจริญพร
ฮะ
ท่านผู้ใหญ่ท่านกำนัน
เอามาลองอะไรเอามาแลกกันวะ
สารวัตรผู้ช่วยพระอบต
มีเปล่า
นายกองค์การบริหารส่วนตำบล
มันเลิกแล้ว
แล้วก็ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาผู้นำชุมชน
เออมันเลิกแล้ว นี่เขามีของขายเลยนะ
ของวัดบ้านโพของเราทุกคนทุกท่านพร้อมพระคณะครูอาจารย์นักเรียน
เขามีของขายด้วย เออ
ทายกน้อยก็ดีที่มาร่วมกัน
เอาไหม ฮะ
เรื่องในงาน <coughs> เปิด
ไม่มี
งาน
เลิกแล้ว
ในวันนี้
เลิกแล้ว
เราทุกคนมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่มาเยี่ยมเยียน
จริง เออจริง ดูทำไม ดูแล้วเสียสุขภาพ
การทรงการรักษาศีลห้าในวันนี้ เป็นงานดีอย่างยิ่งที่เราได้ประสบพบเห็น
อ้าวจริงอ่ะ พูดจริงอ่ะ
ในการจัดงานมีหลวงพี่พระครูพิบูลพระวิสุทธิ์ เป็นผู้ดำเนินการพระคณะสงฆ์น้องสามเณร
พูดจริงไงเลิกแล้ว พี่ไผ่มีเลย
จัดพิธีการ
มีเลย
อันดียิ่ง
ฮะ
ที่เคยเคยมา
มีเปล่าตัวไหนตัวใหญ่ตัวเล็ก
บ้านโพเรามี พระภิกษุสงฆ์ช่วยกันแนะนำพระอาจารย์
ฮะ ตัวใหญ่ตัวเล็ก ตัวใหญ่ตัวเล็ก
โรงเรียนทุกคนทุกท่านทั้งตำบลหนองบัวตำบลตะวันเล็ก
ฮะ อะไรนะ
ช่วยการมาทำบุญผสมผสาน
ฮะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ทาง ต่างๆให้ดีขึ้นเพราะอาศัยแรงจิตแรงใจแรงศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องจากบ้านโพและหมู่บ้านใกล้เพียง
ฮะ ทำบุญอยู่เนี่ย ทำบุญอยู่
ได้นำชุมชนของท่าน
ไม่มี พูดเล่น
มาร่วมกันจัดพิธีการต่างๆให้เกิดความพร้อมในตามสมานฉันท์ด้วยคุณงามความดีของท่านทุกคน
เอาจริงๆทำบุญอยู่ ไม่มีผมไม่มีหรอกผมพูดเล่นเฉย
ไม่ว่าจะมีเรื่องด้านหนุ่มสาวผู้เฒ่าผู้แก่ก็ดี มีความขยันหมั่นเพียรมานะอดทน ในการประกอบพิธีทางด้านศาสนา ด้วยการศึกษาปฏิบัติธรรม
ที่ไหนรออยู่ไหน
ให้มีบุญให้ข้องงามแปลบุญผลผลได้เพราะสายแรงศรัทธา
รออยู่ บ้านไหนบ้านเจ๊โค้งเหรอ
ของพี่เองพ่อแม่พี่น้องญาติโยมและคณะสงฆ์น้องสามเณร
เออ
ได้ร่วมได้ร่วมกัน ส่งเสริมวัฒนธรรม ให้เกิดความดีความสุขความเจริญรุ่งเรืองได้เพราะสายความสมานฉันท์ทุกคนนี้ขออำนาจบุญกุศลแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย
นี่ครับผู้สาวครับเพื่อนๆผมนะครับผม เออ
คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บุญกุศลส่วนนี้ จงช่วยพิบาลรักษาญาติโยมจากบ้านโพกระตำบลบ้านโพและตำบลกระแมะได้ร่วมการทำบุญของให้เรามีความสุข
มีลอตเตอรี่เลยนะครับ ลอตเตอรี่
ความเจริญความรุ่งเรืองความปลอดภัยต่างๆทุกอย่างอันตรายภัยพิบัติทั้งหลายทั้งปวงใดมีเกิดขึ้นก็ไปสู่ทางความดี จงเจริญรุ่งเรือง
หน้าแดนใครวะ
ทุกท่าน
หน้าแดนใครกันกล้องนะมันกันกล้องนะ
การกองยีล่ะ
เออเนี่ยถ่ายแล้วถ่ายถ่ายจริงนะ ถ่ายฮอต
ขอให้ท่านจงประสบแต่สำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนา
เสื้อ
ทุกเวลาทุกคนทุกท่านเทอ
เสียบมามัดกล้วยนะ ได้ไหนจริงนะ
ญ
ลำดับต่อไป
นี่นะเสียเสีย
ขออนุญาต
ถ่ายเนี่ยนะ
เข้าสู่พิธีถวายสักการะ แด่ท่านประธานในพิธีคือท่าน
ออนออนเสียเพอเนี่ยไปเหรอ
อำเภอนะครับ
อันเสียเพอไป
ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระครูสุจิตาภิรมย์รองคณะอำเภอศีขรภูมิ
เออ โรงเรียนอะไรนะครับ โรงทานบ้านหนองกรุงนะครับโรงทานบ้านหนองกุ๊กนะครับผม
ได้รับอำเภอได้ถวายสักการะ
นะครับเออนะครับ เอาเสียเพอไปนะ
กราบอาราธนาครับ
ทำเป็นเทือบนะ ไอ้มันนั่งเหรอวัน ไว้มันแต้มัน เนี่ยเสียเพอเออ ครับโรงทานบ้านโพครับหมู่แปดนะครับผม อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดติดตามช่องแมวคนทำมาหากินด้วยนะครับผม นี่นะครับบ้านโรงทาน บ้านหนองเรือนะครับหมู่สิบครับ
ลำดับต่อไปขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระครูประมุขวรารักษ์เจ้าคณะตำบลหนองบัว
โรงทานบ้านบนเรือนะครับ คนเยอะมากครับวันนี้บอก
ถวายเครื่องสักการะประธานในพิธีขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างสูงครับ
นี่ครับโรงทานบ้านหนอง
เอือด
นะ
เอือดแอ
โรงทานบ้านน้องบ้านโรงทานบ้านเมืองแอร์นะครับหมู่ที่สิบสองนะครับผม มาทั่วสารทิศนะครับผมโรงทานวันนี้
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนายสุรศักดิ์ขุนเจริญกำนันตำบลหนองบัว
เสียเปิดให้แล้วเสียเปิดให้แล้ว
กล่าวถวายเครื่องสักการะ ขอเรียนเชิญครับ
ครับผม สวัสดีครับผม เข้าไปกดไลค์กดแชร์กดกดติดตามในช่องแมวคนทำมาหากินด้วยนะครับผม นะครับอาบาสครับบาสบาสนะครับเด็กบ้านเราครับ นะครับลงทานนะครับ ลงทานบ้านหนองสามนะครับหมู่ที่ หกนะครับผม
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนายสุภพัฒน์งามนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัว
เราจะไปหากินกันนะครับ ไปดูสาวๆหน่อยครับถ่ายสาวๆหน่อยครับ
ไอเทนยูทูบเลย
ถวายเครื่อง
ถ่ายถ่ายสาวๆหน่อยครับถ่ายสาวๆหน่อยครับสวัสดีครับผมโอ้โหสาวๆครับ
ขอเรียนเชิญครับ
นะครับบ๊ายบาย ลองหยุดลองคุย
เออเป็นไงครับมองกล้องหน่อยครับผม เยี่ยมครับอ่า บ้านหนองคูนะครับ ไปครับไปต่อครับเรา อันนี้ลงทานอะไรครับบ้านหนองคูนะครับผม ไปต่อแล้วครับ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนายสุภพงษ์ช่างงามผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพ
ไหน
แอบสแปมช่องมึงเหรอ
เออวัดสแปมนะครับ ดูยายดอนครับยายดอนกินอะไรครับ ดูครับ <laughs> ยายดอน นี่นะครับเราจะมากินกันนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอล
กินยังได้ยังเอาได้ยัง
เกี่ยววะ
เอาได้ยัง นี่ครับ ติดตามนะครับบอยบ้านแต้นะครับผม บอยบ้านแต้ครับ ครับผม บอยบ้านแต้ครับ
โมเจียวะไอ้ไหม
เดี๋ยวครับ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปกินนะครับผม
พูดครับ
ทานบ้านโพ
นะครับดูนะครับดูป้ายนะครับผมนี่ครับลงทาน ครับครับ
บ้านโพ
บ้านโพหมู่แปดนะครับผม ไปต่อแล้วครับไปต่อครับไปให้สุดครับเรา เดี๋ยวครับ มากินไหมครับมากินไหม
เอาเร็ว
กินไหม
เข้าไปเอาเข้าเข้าไปเอา เอาหน่อยแอบแอบอะ
กินไหม
ดูดูเน่เน่เดี๋ยวมอง
เอ้า เก็บไว้เก็บไว้
ทานบ้านน้องยายตลาดนัด
เออเดี๋ยวพี่ไปเอาเองก็ไปเอาใส่ถุงไว้เดี๋ยวพี่เอาไป
ไหน
ใส่ถุงไว้เดี๋ยวพี่ เออใช่แล้ว
เราก็จะ ทานครับผม อิ่มแล้วครับ แต่เขาให้ผมนะครับ ไม่รู้เป็นไรครับเขาให้ผม ผมอิ่มแล้ว อยากรอใส่น้ำแม่งสัตว์ คนเยอะครับคนเยอะ แคนยูทูบ
ยูทูบไปใส่ยูทูบไป ใส่ใส่ให้ใส่ใส่ให้
ได้ได้ ได้ได้ครับ ได้ครับผม มานี่ครับ ต่อเลยครับ เดินมาเดินมาตาม มานี่นะครับ ถ่ายถ่ายนี่ครับ นี่ครับส้มตำนะครับโอ้โหคนเยอะจริงๆครับผมเพื่อน พอพอได้ได้ มานี่ครับ ถึงแล้ว ไปครับไปต่อครับเรา เดี๋ยวเริ่มติดตามนะครับผมบอยบ้านแต้ครับ นี่ครับผมมีครับ คุณป้าครับขอผัดหมี่นะครับ อร่อยมากครับขอบอกร้านนี้ครับ อะไรนะครับ บ้านอะไรครับ
เอาพักใส่เอาพักใส่เออมันเบิดเลยมัน
หมดเลยครับนี่ครับโอ้สุดท้ายครับ สวยครับ นี่ครับบ้านอะไรนะครับขอดูบ้านหน่อย บ้านหน่อยดูบ้านหน่อยครับ บ้านน้ำจิกนะครับหมู่ที่ ไหนนะครับป้ายนะครับมองไม่เห็นหมู่ที่หนึ่งนะครับผม ไปต่อเลยครับเรา
ติมติม
ไอติมนะครับไอติมไอติมไอติม ไอติมไอติม ไอติมเต็มถังนะครับ หยิบมาเลยครับหยิบไอติมครับ กินไหมครับ เอารสไหนครับ เอารสนี้นะครับ ครับผมไอติมครับนี่ครับ
เราไม่รอแล้วครับผม อย่า
อยากกินเป๊ปซี่ครับ
นี่เขาจะไม่เปิด ครับกาแฟ
<laughs> อยากกินไก่ทอดครับอยากกินไก่ทอด
ก็สุดแล้วนะครับ นะครับข้าวผัดครับ ไก่ทอดครับ
นี่
ส้มตำไก่ย่างครับ
นี่ครับเจลินเจลิน เจลินนะครับวัดโพครับ กินไก่ทอดครับ
ข้าว
อ๋อ
ส้มตำครับผม
นี่ไก่ทอด
กัดเลย
ไปไป
ตามเนี่ยกัดแล้ว คนคนก็เยอะนะครับผม
นี่ครับไอติมครับไอติม
เนี่ยครับ คุณแต่วันนี้ว่าไงครับผม ไม่ค่อยเยอะนะครับผม
น้ำครับน้ำน้ำ
นะครับผมนะ ผมแม่ครัวครับ
กินน้ำส้มไหมครับ
นี่ครับนี่ครับ ไอ้น้องไหน
ไม่พอแล้วก็หยิบอีกครับ
เอาไม่เอาครับเอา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 ไปเลยครับ กินได้เยอะมากเลยครับแมววันแมวทำคนทำมาหากินครับ พี่แมว มานี่มา
อะไรครับ
เราจะพาไปดู ไอ้ยี่น่ะป๊อป ไอ้ยี่น่ะ ไอ้ช่วยนั่นเลยนะพี่แมว
ไหน
นะผมคนก็เยอะแล้วครับผมโรงทานบ้านโพนะครับผม อันนี้นะครับผม คนก็เยอะนะครับผม คนก็เยอะนะครับผมติดตามด้วยนะครับ
ถ่ายถ่ายให้นะ
ไหนนะ
ถ่ายให้
ดู
ถืออะไรมาเยอะแยะครับ
ไอติมกะทิ
กินกิน กินหมดไหมครับเนี่ย
หมดครับหมด
ครับนี่ครับเจ้าของ ถือโคตรเยอะเลยครับหันมาหน่อยครับพี่แมว
ตรงนะครับ ถ่ายถ่ายเลยครับ อ่า
โอ้ครับ
บ้านอะไรครับนี่ถ่ายถ่ายถ่ายบ้านนะครับผม
น้องขณะน้องตราดครับผม
เออถ่ายถ่ายพี่เขาด้วย ไปดูในช่อง YouTube นะครับผมบอยบ้านแต้นะครับ
นะครับ
เฮ้ย
ไอติมไอติม ปั๊บปั๊บปั๊บ
อะไรเนี่ย ปหนึ่งครับผม
ไม่ได้หิวครับหิวครับ
หิวครับ
ไปก่อนครับ พอดี ไปก่อน หิวครับหิวครับ
ครับครับครับผม
ถ่ายเลยครับถ่ายเลยครับถ่ายถ่ายติมเลยครับ
หิวครับไอติมด้วยครับ
เออถ่าย
อร่อย ไอ
ถ่ายเลยครับบ้านอะไรครับบ้านอะไรครับ
ตาตากล้องต้องรู้ดิครับ
ถ่ายบ้านนะครับ
บ้านน้อง จอครับผม
ครับ
ครับผม เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะครับ
เดินไปครับคนดังเดินเร็วๆนะครับ
อยากกินเป๊ปซี่นะครับ
จะกินไหวหรือเปล่าครับ
เว้ยนี่ไม่เอา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงก่อนเขาไม่เอาหรอกไปเถอะ ไหนบ้านตังแต้อยู่ไหนครับ บ้านตังแต้อยู่ไหนสน บ้านตังแต้อยู่ไหน
แมวบ้านโป่ง
ถ่ายถ่ายถ่ายเลยครับ เฮ้ยถ่ายถ่ายนะครับ นี่ครับเราได้มาเต็มไม้เต็มมือแล้วครับผม
สัมภาษณ์หน่อยครับ
ครับผม
คนมาวัดได้อะไรบ้างครับ
โอ้ได้ได้เต็มครับผมแล้วก็ได้อย่าลืมเข้าไปกดติดตาม
เออกดไลค์หน่อยนะครับ
ติดตามช่องบอยคนทำมาหากินนะครับผมแล้วแมวคนทำมาหากินนะครับไว้ลนครับ
ฝากช่องนิดหน่อยนะครับฝากช่องนิดหน่อย
แม่เข้ากำเลย
เออถ่าย
เมื่อวานตก
ถ่ายครับเออถ่ายครับถ่ายทีดีครับอย่าลืมเข้าไปกดติดตามในช่องบอยคนทำมาหากินนะครับผมไอ้บอยบอยบ้านแต้ครับบอยบ้านแต้ครับ
ถ่ายวิดีโอจะให้ได้ชิมเลย
บอยบ้านแต้นะครับผม ถ่ายถ่ายบ้านนะครับ
อยากจะได้เลยเหรอ
ถ่ายถ่ายถ่ายนี่ก็ถ่าย ถ่ายนี่ถ่ายนี่
ใครแล้ว
คนบอยองคนบอยอง
เออ ได้พัก หายใจนะครับ มวนหลายเนาะ แกงงอเพื่อ จะเป็นภาษาอย่าง ด้วยกะเลนไทยกะเลนแง่วกะแก้ว ละมั่ว ไหนเจ้าหน้าที่สำนักพุทธวัฒนธรรมครับเรายัง เอาในตรงนี้มุมนี้มุมนี้ดูแลกันหน่อยเอา คนสุรินทร์ เอา ใส่ชุดสีกากีผมก็นึกว่าคนตรงนี้เนาะ ที่ไหนได้คนตรงโน้น ครับเอามีมีอยู่มีอยู่ เอาฝากหน่อยตรงนี้ไหนพี่ เอ่อ พี่พินิจเนาะ เฮรอ ไหนเข้าตรงไหน มันโอยเต้ เชิญเลยเชิญนั่ง ผม ไม่ค่อยห่วงคนใกล้ห่วงแต่คนไกลเพราะว่าคนใกล้ยังไงก็รู้แก้ว เออบ้านผมอยู่แถวนี้ผมยังไม่กินข้าวเช้าผมก็ไม่ห่วง กับ ขอบคุณ ทีมงานจากสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้แบ่งแบ่งซีกดูแลพื้นที่ ในรัศมีสองอำเภอคือเกาะศรีนรินทร์กับ ศีขรภูมิ โอเคขอบคุณมากครับ ช่วงนี้ คณะกรรมการจากส่วนกลาง และจาก หนตะวันออก กำลัง ตรวจเยี่ยมพื้นที่อยู่ที่ วัดสลาเรน บ้านตากแดดตำบลตากู อำเภอขวาวศรีนรินทร์นะครับ ซึ่งเป็นอีกวัดหนึ่ง ที่ใช้เป็นศูนย์กลางในการดำเนินงานโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า ซึ่งตรงนั้นคณะสงฆ์ ของจังหวัดสุรินทร์ได้แบ่ง เขตดูแลรับผิดชอบร่วมกันอยู่ที่ แปดอำเภอนะครับ อยู่ตรงนั้นแปดอำเภออยู่ที่นี่เก้าอำเภอ มาเจอกันที่นี่นะครับช่วงเช้าเจอที่ขวาวศรีนรินทร์ ช่วงบ่ายฉันภัตตาหารเพลรับประทานอาหาร มื้อเที่ยงเสร็จก็ได้ยินเสียงว่าแต่บวชใหม่เพิ่นว่าที่แท้ครับ โดนๆจะเห็นเทือครับ ครับโดยความเคารพครูบาอาจารย์นะครับเนาะ ก็นำเรียนเพิ่มเติมจากที่เมื่อสักครู่ท่าน ผู้อำนวยการนรินทร์อินแก้วอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนานวล ท่านได้เป็นพิธีกรประกอบพิธีการ ในช่วงเช้า กล่าวไว้ว่าเป็นพิธีการ
ฮะ
อยู่ไหนครับตากล้อง
เรียก
นี่แหละ
เรียกน้ำย่อยเตรียมความพร้อมเพื่อรับรอง
ไหนตากล้องจีน่าเหรอ พี่จีน่า
พิธีจริงในช่วงบ่าย ก็อาจจะมี การทดสอบในบางสมรรถนะ บางสมรรถภาพ แล้วก็ มีการตัดต่อบางส่วน ซึ่งในช่วงบ่ายจริงๆที่เวลาค่อนข้างจะกระชับ แล้วก็ รวบรัดในหลายๆเรื่องนะครับ ช่วงเช้านี้เอาแบบ สบายๆสไตล์กากินัง ซึ่งวันนี้เองได้รับเมตตาอนุเคราะห์จากพระเดชพระคุณ หลวงพ่อพระครูบริหารชัยมงคล เจ้าคณะอำเภอศรีขอรภูมิ พระครูที่
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ไม่ได้เอ่ยนามนะครับ งานนั้น เก้าอำเภอ โดยมีดังนี้ก็คือชนบุรีรัตนบุรี สนมสำโรงทาบเมืองนารายณ์ ศรีขอรภูมิ ศรีนรงค์
อย่าอย่าถ่าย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 
เทพ นะครับรวมกันแล้วก็เป็นเก้าอำเภอ ที่ดูแลที่คณะทีมงาน ที่นี่ โดยเฉพาะท่านเจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะอำเภอเลขานุการเจ้าคณะอำเภอ ส่วนอำเภอสนม และอำเภอศีขรภูมิ ก็จะเพิ่ม เป็นเจ้าคณะตำบล เลขาเจ้าคณะตำบลเสริมสถาน ให้กับ ได้
ต่อแถวเอาไอติมนะครับผมแถวยาวมากเลย
ถาม ทุกข์สุขดิบ ตาม เนื้องานตัวชี้วัด แล้วก็อาจจะ
ต่อแถวไอติมเอาไอติมนะครับผมเพื่อน
เกี่ยวข้องเช่น ผู้อำนวยการรพสต คง ต้องมี อยู่ตรงนั้นนะครับคงฝากท่านผู้อำนวยการท่านผอมนตรี จันทา ที่ดูแลพื้นที่ บริเวณอำนวยการนะครับพร้อมกับอสม ซึ่งคณะอาจจะต้องถามถึง วิถีจำนวนสามชุดก็ได้จะ